สวัสดีครับพบกับ Power Buy Guru นะครับผมโชคชัยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำในส่วนของลำโพงที่ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่านิยมนะครับกับรุ่นนี้เลยครับผม ครับ FENDER Newport 2 นะครับผมสเปคจะเป็นยังไงเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับFENDER Newport 2 นะครับผมครับแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีในส่วนของ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องสีดำนะครับ ส่วนตัวตะแกรงนี้จะเป็นสีออกสีเทานะครับ สี silver เข้มนะ ดีไซน์สุดคลาสสิกนะครับ เป็นสไตล์เรโทรนะครับผม ในส่วนของข้างในกล่องอีกตัวนึงก็จะมีในส่วนของนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ชาร์จนะครับผมครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์สวยมากนะข้างบนนะครับ จะเป็นในส่วนของเนี่ย ที่แตกต่างจากรุ่นแรกคือเนี่ยจะมีปุ่มดูโอเพิ่มเข้ามานะครับผม ถ้าเกิดลูกค้านะครับ หรือว่า มีรุ่นนี้ 2 เครื่องนะครับ มี FENDER Newport 2 2 เครื่องก็สามารถ pair ได้เลยนะครับผม pair จับคู่กันได้นะครับผม ก็จะมีในส่วนของปุ่ม pair คือค้นหาบลูทูธนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยฮะ volume นะครับผม ปุ่ม treble นะครับ ปรับพวกเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เบสนะครับผม อีกช่องถัดมาก็จะเป็นในส่วนของไฟแสดงสถานะครับ แล้วก็นี่ครับ volume เปิดปิดนะครับผมครับ ครับก็จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของตัว Fender นะครับ ข้างหลังนะครับผม นี่ครับ ในส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่ครับเป็นที่ชาร์จครับดูไว้ชาร์จไฟแล้วในก็จะมีส่วนของปุ่ม AUX นะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB ครับผม ตัวนี้เอาไว้ เป็น power bank นะครับ ไว้ชาร์จมือถือได้นะครับผม ก็คือเป็น power bank อีก อยู่ในตัวพอร์ต2นะครับกำลังขับนะครับ อยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็จะแบ่งในส่วนของตัว subwoofer นะครับ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัว tweeter อีก 10 วัตต์ เป็น 30 วัตต์นะครับผม บลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชันนะฮะ 5.0 นะครับผม แบตเตอรี่นะครับ โดยประมาณแล้วอยู่ได้ 10 ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับผม ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ เป็นที่นิยมนะครับ ในปี 22 ครับ ก็คือปีนี้นะครับผม ครับ เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this.
ครับ
Wait, hang on.
เป็นไงบ้างครับสำหรับ FENDER Newport 2 ครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะสนใจนะครับ อยากทดสอบเสียงอยากลองฟังเสียงนะครับ FENDER Newport 2 รุ่นนี้นะครับผม ก็ มาดูได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ